สวัสดีครับ อันนี้ อ๋อสวัสดีครับผม นัตตี้นะครับ นัตตี้มาเยี่ยมพี่นาทีนะ
ถ่ายได้ไหมนี่
ลุงจิม ได้ได้ลุงพลอยู่ไหมอ่ะ
อยู่ครับ
พอดี
นี่นี่นี่ถามคนนี้นี่ถามนี่นี่ถามคนนี้
เดี๋ยวพาหนูไปหาลุง
ไปพาหนูไป
เออว่าอาบน้ำแป๊บนึงครับ
อ๋อโอเค
อาบน้ำแป๊บนึง
พาหนูไป
เดี๋ยวถึงแปดทีเราจะพาไป
ได้ได้ครับ
ถึงแปดทีเลยมาวันนี้มาสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะพี่
เรื่องทนายรัชพลนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอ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 บ้านเดียวเลยไหม
เออเดี๋ยวหนูขอคุยกับลุงก่อน
ได้ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวให้ลุงทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ซื้อมาครับลุง
เดี๋ยวพัก พักคอยก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไปเรียกให้พี่แป๊บนึง
นี้นะคะ ได้ได้พี่จะสั่งกาแฟ ตั้ง ตะกี้นะคะก็มาเรื่องทนายรัชพลเนาะจ่าเองเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่เด้อ แล้วก็ถ่ายซึ่งกันและกันนะคะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ช่องมานาสตอรี่
ฝากช่องด้วยนะครับ
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ตอนนี้มันได้โอกาสฝากช่อง เดินไปแล้วหันหน้ามา
ฝากช่องด้วยครับ
อ่าเต็มเต็มๆเลยเต็มเต็มๆเลย
เออ
เอาบอกชื่อด้วย
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับฝากด้วยครับ
ไปยืมกล้องพี่เขาแล้วมาแบกสบายแล้วฝากช่องหน่อย
ได้ภาพได้ภาพ
หุ่นเดียวกันเลย
มาอีกช่องนึงครับทุกคน
ไหน
สื่อใหญ่ลงพื้นที่ฮะตอนนี้ฮะ
ช่องแปดช่องแปด
นะคะช่องแปดมาแล้วนะคะ
ก็น่าจะมาทุกช่องครับวันนี้
มากันสามคันรถคันหนึงจอดอยู่ด้านโน้นนะฮะ
ก็ก็มาทำหน้าที่นะ
ไปไหมนี่
นักข่าวก็มาทำหน้าที่ครับ พวกเราก็ทำหน้าที่ของเรา
มากันสามคันรถเลยครับตอนนี้
สื่อก็ได้ลงพื้นที่มาครับเพื่อจะ
อ๋อล่าสุดมีช่องแปดนะครับมา ช่องแปดแล้วก็สามสิบสี่
สื่อใหญ่ลงพื้นที่อีกครั้ง
รายงานสดนะครับพี่น้องนอกจากช่องช่องพงไอเดียชาแนลนะครับ
ก็เก็บอินเสิร์ตนะครับ มาบ้านลง
เราคู่นะคะก็ทำข่าวเหมือนกันนะ
พี่เน่งมาแล้วนะครับพี่เน่งกอติดกอติด
มาไม่ทันเลย
กอติดกอติดนะ ตามสบายเลยครับ
สบายเลยครับ
นี่นะครับ ล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ
เดินคู่ช่างเดินคู่จ่าเอ็มดีกว่าจ่าเอ็มจะได้บรรยาย
<laughs> อ่าเขาก็เก็บ insert นะครับ
ครับผม
insert บรรยากาศที่หน้าบ้านลุง พวกเรา YouTube ก็มารอทำข่าวเนาะ
อืมเนาะเราเขาเราเขาก็ทำหน้าที่เราก็ทำหน้าที่เนาะ
ครับผม
จ้ะเราต่างคนต่าง
ใครไม่อยากตกข่าวห้ามพลาดนะครับ
นะคะ
ครับผม
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ
นี่ครับ ช่องใหญ่ก็มานะพี่หนึ่งของเรา
เลยครับ ตัวใหญ่
เมเดซอรี่
นะคะอ่า
นักข่าวก็
นะคะ
มา
นักข่าวก็เตรียมตัวที่จะ
standby
สัมภาษณ์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ในช่วงบ่ายที่ที่คุยกัน ก็เขาน่าจะเริ่มเตรียมตัวแล้วแหละ
ครับ
ครับผม
เขาก็ต้องมาเก็บบรรยากาศแล้วเนาะ
เก็บภาพก่อน footage
น่าจะออกออกข่าวเที่ยงเนาะเออเขาน่าจะออกข่าวเที่ยง
ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนู้นเนาะ
นี่นะครับ ทีมงาน
ครับผมตรงนี้นะครับ สื่อหลายๆช่องได้ลงพื้นที่นะครับเราก็สถานการณ์
อ่าอันนี้ซื้อมาซื้อไหนเนี่ยซื้อช่องไหนเนี่ย
เรื่องซื้อช่องไหนเนี่ยครับน่าจะใช่ครับเอ้ยช่องไหนครับ
ซื้อซื้อซื้อใหญ่ซื้อใหญ่
จะมาขอสัมภาษณ์ลุงพลได้ไหม
สัมภาษณ์เรื่องอะไรครับผม
สัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ
เข้าก่อนรถครับรถครับ
วันนี้กี่กี่รอบแล้วครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยค่ะไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับสื่อแล้วก็ลงพื้นที่ลุงจิมครับไปแล้วครับลุงจิมแล้วครับลุงจิมเราเอาข่าวไปส่งครับคิดดูคิดคิดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจิมมายิงกันเอาข่าวไปส่งแล้วเร็วเร็วเร็วลุงจิมมาข่าวไปส่งเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนเลย
ลุงจิมลุงจิมไปส่งข่าวบอก
ลุงจิมไปแล้ว นี่ครับก็วันนี้ก็รอดูเนาะรอทนาย
ใช่รอบ่ายสองมั้ง
รอท่านทนายพูดครับ
ทนายแกไลฟ์สดอยู่ในช่องแกนะ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะบ่ายสองเนาะ ครับคุณนู้นทีอยู่นี่
สถานการณ์ตรงนี้นะคะ
ช่องแปดช่องสามสิบสี่
มีช่องแปดนะคะแล้วก็ช่องเอ่อจุดๆนะคะทุกคนก็คุ้นเคยกันดีเนาะ
ก็เมื่อกี้เนาะก็เห็น น่าจะเป็นนัตตี้นะครับ จาก สามสิบสี่ นะครับ มาขอสัมภาษณ์ลุงพล
มาถามหาลุงเนาะ
ก็บอกลุงทำธุระส่วนตัวอยู่อาบน้ำอาบอะไรอยู่นะครับ ก็รอรอสัมภาษณ์ทีเดียวแล้วกัน หรือว่ายังไงค่อยค่อยดูนะครับ อืมต้นฮักก็ไม่พลาดนะครับงานนี้
ถ่ายคลิปอยู่เป็นสื่อใหญ่ครับผม
ใหญ่ที่ไหนแล้วครับตัวใหญ่
ทั้งต้นฮักทั้งพี่นาทีก็เป็นสื่อใหญ่หมดเลยนะตอนนี้นะครับ
เชฟคันนี้วนสองรอบแล้วผมสงสัยมากเลย
ฮะวนสองรอบ
เชฟเชฟคันนี้
วนสองรอบแล้ว
สองรอบสามรอบแล้วจอดอยู่นู่นเห็นไหม
อ๋อสะพานนะ
นี่ครับ
รถครอบครัว
ก็อาจจะลงอาจจะลงมาว่าแต่ไม่กล้าลงหรือเปล่า
แซดทอแซด
จะเกาะติดสถานการณ์นะครับ
นี่นะครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ
นะครับ
อ๋อไม่ใช่โทรมาเมื่อวานนะบอ
ใช่
อืมผู้หญิงนะ น่าจะมา standby เนาะ standby กันหมดแล้ว อ่าตอนนี้ก็ จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่ จ้องกันอยู่นะครับตอนนี้จดจดจ้องจ้องกับโจ้กกอกอยู่นะครับ
ไม่ตกใจนะครับไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจว่าสื่อว่าสื่อเขาทำทำทำตามที่เขาเราก็มีที่ของเราไป
ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดห้ามไปไหนเลยวันนี้ เกาะติดสถานการณ์กับ พวกเรายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ในครับในก็ออกมาแล้วนะครับในในก็ออกมาเกาะติด ในก็ไม่พลาดนะครับในก็ออกมาเกาะติดสถานการณ์นะครับ ไปไหนมาครับ
อยู่บ้าน
นะครับล่าสุดนะครับ ก็รอนะครับรอเราก็รอเหมือนกัน ยังไงพวกเราก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไปเดินทางด้วยกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ไปศาลปุ๊บแล้วเราก็จะไปเอาผ้าห่มกัน
ครับผม
คอนเทนต์ผ้าห่มกัน
อ๋อออกเสร็จ
พวกศรีสุพรรณ
ก็ไปเอารับผ้าห่ม
ใช่ที่นาแกเขารักท่านาแกเลยพรุ่งนี้ ตอนแรกว่าจะไปวันนี้วันนี้คงไม่ได้ไปเพราะลุงไม่ให้ป้าไปเพราะว่าต้องต้องคอยเคลียร์ออเดอร์แล้วก็เคลียร์นักข่าว ครับก็ครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้นะครับ
ครับผม
ช่วงบ่ายสองนาทีนะมีอะไรคืบหน้าเราก็จะมารายงานให้ทีดูกัน ครับ